สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะพาทุกท่านมาพบกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับเพื่อดูแลสุขภาพผิวของทุกท่านโดยเฉพาะนั่นคือผลิตภัณฑ์ Collagen Plus ครับ คุณพร้อมหรือยังครับที่จะดื่มด่ำกับผลลัพธ์อันน่าทึ่งของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการดูแลผิวครับ Collagen Plus ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพผิวที่ได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกแล้วครับว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยและรอยเหี่ยวย่นทั้งแบบร่องตื้นและร่องลึกอย่างเห็นได้ชัดครับช่วยดูแลผิวที่แห้งและขาดความชุ่มชื้นให้มีความชุ่มชื้นอย่างมีสุขภาพดีและช่วยเพิ่มการผลิตคอลลาเจนและอีลาสตินใต้ผิวหนังอีกด้วยครับ โดยส่วนผสมเอกสิทธิ์ครับที่ไม่สามารถพบได้ในอาหารเสริมคอลลาเจนทั่วไปทั้งคอลลาเจนเปปไทด์รูปแบบเฉพาะที่ช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวให้ผลิตคอลลาเจนและอีลาสตินมากขึ้นลูทีนครับที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระเพิ่มความกระจ่างใสและช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดและอนุมูลอิสระครับไฟโตเซรามายครับที่ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างผิวเป็นเกราะปกป้องผิวให้คงความชุ่มชื้นให้กับผิวเอาไว้นั่นเองครับ สำหรับ Bioactive Collagen Peptide ครับที่อยู่ใน Collagen Plus ครับจะมีการทำงานถึง 2 รูปแบบเลยทั้งเป็นวัตถุดิบในการสร้างคอลลาเจนและยังมีความเฉพาะเจาะจงครับในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินในผิวหนังอีกด้วยครับด้วยรูปแบบเปปไทด์ fingerprint แบบเฉพาะเจาะจงครับจึงมีความสามารถในการไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินในผิวหนังของเราได้สูงกว่าคอลลาเจนเปปไทด์แบบทั่วไปครับ นอกจากนี้ยังมีลูทีนครับที่ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวและช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระและแสงแดดครับปกป้องผิวจากการถูกทำร้ายจากแดดและอนุมูลอิสระที่จะมาทำร้ายคอลลาเจนใต้ผิวหนังของเรานั่นเองครับ ซึ่งลูทีนนะนอกจากจะช่วยกรองแสงช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยการเพิ่มแคโรทีนอยด์ให้กับผิวแล้วลูทีนยังช่วยเพิ่มการสร้าง hyaluronic acid ซึ่งเป็นตัวช่วยดึงความชุ่มชื้นให้เข้าสู่ผิวของเราอีกด้วยครับโดยลูทีนใน Collagen Plus นั้นสกัดมาจากดอกดาวเรืองครับที่เพาะปลูกในฟาร์มแบบธรรมชาติ 100% และอีกหนึ่งสารสำคัญครับคือไฟโตเซรามายครับที่ช่วยรักษาความชุ่มชื้นของผิวทำให้ผิวแข็งแรงและคงความชุ่มชื้นครับ ไฟโตเซรามายใน Collagen Plus นั้นสกัดมาจากข้าวสาลีครับที่มาจากฟาร์มแบบธรรมชาติ 100% อีกเช่นเดียวกันที่ช่วยทั้งให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวและเป็นปราการที่ช่วยปกป้องความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิวอีกด้วยครับเรียกว่ามีทั้งสองคุณสมบัติเลยนั่นคือความชุ่มชื้นในไม่ให้ออกแต่ดึงความชุ่มชื้นนอกเข้ามาด้วยครับส่งผลให้ผิวมีสุขภาพดีและสวยงามครับ นอกจากนี้ Collagen Plus ครับยังผลิตด้วยมาตรฐาน 6S คือการคัดเลือกสารสำคัญที่ดีที่สุดอย่าง Bioactive Collagen Peptide ให้กับทุกท่าน หาแหล่งวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติแบบ 100% ครับทั้งฟาร์มดอกดาวเรืองที่เป็นแหล่งของลูทีนและฟาร์มของข้าวสาลีที่เป็นแหล่งของไฟโตเซรามายเป็นฟาร์มแบบธรรมชาติ 100% ครับมีความเฉพาะเจาะจงในกระบวนการผลิตและการเลือกสเปคของสารสำคัญครับมีมาตรฐานครับว่าทุกกล่องทุกซองจะมี Bioactive คอลลาเจนเปปไทด์ลูทีนและไฟโตเซรามายเท่ากันทุกกล่องทุกซองครับ มีความปลอดภัยไม่มีสารอันตรายใดปนเปื้อน และมีงานวิจัยทางคลินิกทางวิทยาศาสตร์รองรับว่ารับประทานแล้วส่งผลต่อคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวหนังที่เพิ่มขึ้นอย่างแท้จริง นอกไปจากนี้ครับบรรจุภัณฑ์ที่ทำกล่อง Collagen Plus ทำซอง Collagen Plus นั้นยังเป็นวัสดุที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย และ Collagen Plus ยังโดดเด่นด้วยรสส้มที่อร่อยอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีการแต่งสีแต่งกลิ่นเทียม ไม่ใส่สารให้ความหวานเทียมครับ เพียงแค่ท่านผสม Collagen Plus 1 ซองกับน้ำ 240 ซีซีครับรับประทานวันละ 1 ครั้งในตอนเช้าหรือเวลาใดก็ได้ 1 ครั้งต่อวันในเวลาที่ท่านสะดวกครับ และนี่คือ Collagen Plus ครับคอลลาเจนรูปแบบหนึ่งเดียวที่ครบทั้งสร้างต้านเติม โดยส่วนผสมของคอลลาเจนเปปไทด์รูปแบบเฉพาะและ bioactive ที่วิจัยโดยนูสกินทรงประสิทธิภาพทั้งการดูดซึมและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวหนัง ต้านการสลายของคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวหนังจากแสงแดดด้วยลูทีน และยังเติมปราการน้ำให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวด้วยไฟโตเซรามายมีการศึกษาทางคลินิกรองรับว่ามนุษย์รับประทานแล้วได้ผลอย่างแท้จริงทดลองในมนุษย์เลยครับไม่ใช่แค่ในหลอดทดลอง เห็นผลสูงสุดหลังทานต่อเนื่อง 4 เดือน และเห็นผลมากขึ้นเมื่อใช้ร่วมกับลูมิสปาเพิ่มค่าสแกนเนอร์ได้ รูปแบบผงบรรจุในซองครับพกพาสะดวกอร่อยและ 1 กล่องมี 30 ซองสำหรับ 1 เดือนครับนึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อดูแลผิวนึกถึง Collagen Plus ครับ